สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ละครพรชีวันหนึ่งในซีรีส์ละครโปรเจกต์ยักษ์ของช่อง สาม เรื่องดวงใจเทวพรหมเป็นงานที่วิวสวยที่สุดในทั้งหมด ห้า เรื่องเลยค่ะ พอยกทัพกันไปถ่ายทำถึงประเทศสวิตเซอร์แลนด์ และสีสันบันเทิงก็ได้นำภาพมายั่วๆกันไปแล้ว แต่ตอนนี้ขอเปิดตัวแบบจัดเต็มกับภาพ fitting นักแสดงพร้อมหน้านำโดยคู่พระนางสุดปังเก้านพเก้าและพีพีปุญญ์ปรีดี ไปดูเคมีดีงามทะลุจอของทั้งคู่กันเลยค่ะ คู่พระนางสวยหล่อเก้านพเก้าพีพีปุญญ์ปรีดีนำทีม fitting ละครพรชีวัน ละครเรื่องที่ ห้า ของซีรีส์ชุดดวงใจเทวพรหมบรรยากาศสุดคึกคักผู้จัดพี่คิงสมจริง สร้างลุคให้เหล่าตัวละครพีพีน่ารักสดใสสมวัยในบทชีวันเก้าลุคหล่อจัดกับบทหม่อมหลวงสลุตจุฑาเทพ เซนสุภพงษ์มาในโทนสดใสกับบทหม่อมหลวงรณภูมิ ครีมมี่พลอยประพัฒน์ในบทพรชีวา ก็เนรมิตให้สวยหวานมากเสน่ห์ ยังมีออฟเอกริน แดนนี่ลูเซโน บอสณชพงษ์พล ซูกัสบันทวิทย์ และอีกคับข้างที่ร่วมสร้างสีสันความสนุกอีกมากมายในพรชีวันค่ะ
ลิงหมดเลยครับ <laughs> ก็สนุกสนานครับเราก็ปรับกันไปอะครับแล้วในเรื่องมันมันมีพัฒนาการด้วยมันมีตั้งแต่ตอนเป็นเด็กอย่างเช่นเนี้ยตอนเป็นเด็กพี่เก้าก็มีตอนเป็นเด็กด้วยที่แบบอะไรเงี้ยมันจะมีย้อนยุคนิดนึงใช่พรชีวันนี้คือตัวตัวสำคัญของเรื่องเลยนางก็ต้องทำหน้าที่เป็นกามเทพต่างๆนานาโอ้โหทำการบ้านกันหนักน้องๆถือว่าหนักสุดตั้งแต่พี่ทำละครมาเลยนะ
มากหนักมากเรานัดเจอกันอาทิตย์ละหลายวันเลยเนาะ
เวิร์กช็อปกันโอ้แบบ พอสมควรนะ อย่างอย่างผมกับพี่เก้ามีไปเรียนพูดด้วย
ก็ไปเรียนเรื่องเสียงเพราะว่าให้เข้ากับตัวละคร
สำหรับของหนูนะคะก็คือตัวจริงเนี่ยหนูเป็นคนพูดเร็ว แต่ว่าในละครเนี่ยด้วยความที่มันเป็นละครพีเรียดก็ต้องลดความช้าลงมานิดนึงให้เข้ากับยุคกับสมัยในละครเรื่องนี้นะคะ
พอพวกเรามารวมตัวกันอะไม่ได้มีแค่นี้ มีสร้างแบบสีสันในเรื่องอีกเยอะเลย